สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูใบบุญอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนกันเรื่องไข่จมไข่ลอยกันอยู่นะคะ มาดูนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องไข่จมไข่ลอยนั้น เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการระบุตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม การตั้งสมมุติฐาน การบันทึกการทดลอง และการสรุปผลการทดลองนะคะ มาดูเราจะเรียนผลการเรียนรู้ที่ 4 ทดลองเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านกระบวนการการปฏิบัติการเพื่อหาคำตอบหรือทดสอบ ผลการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ ทดลองเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการจัดกระทำข้อมูลลงข้อสรุปนะคะดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ นะคะ การระบุตัวแปร เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมลูก การระบุตัวแปรมีอยู่ 3 ตัวแปรใช่ไหมคะ ก็คือตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมนะคะ มาดูนะ มาดูตัวแปร ต้นคืออะไรลูก ตัวแปรต้นก็คือ ชนิดของน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ ตัวแปรที่2ก็คือตัวแปรตามก็คือการจมการลอยของไข่นะคะ ตัวแปรที่3ตัวแปรควบคุมก็คือขนาดของไข่และปริมาณของน้ำนะคะ ใบงานนี้นะคะ เราเรียนมาแล้วนะลูกเนาะ ต่อไป การตั้งสมมุติฐานทฤษฎีคาดหวังนะคะหมายถึงการคิดหาคำตอบล่วงหน้าก่อนการทำการทดลองอาศัยความรู้จากประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานโดยมุ่งให้ได้คำตอบหรือผลการศึกษาได้ถูกต้องมากที่สุดนะคะ ข้อต่อไปข้อความที่คาดคะเนความสัมพันธ์หรือความแตกต่างระหว่างตัวแปรที่ศึกษาที่สมมุติขึ้นชั่วคราวนะคะ มาดูสมมุติฐานถือได้ว่าเป็นเครื่องช่วยในการกำหนดข้อมูลที่ถูกต้อง รวบรวมข้อความหรือสมมุติขึ้นซึ่งผู้ทดลองคาดไว้เกี่ยวกับลักษณะของตัวแปร หรือความสัมพันธ์ของสองตัวแปรขึ้นไปนะคะ มาดูในชั่วโมงนี้ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะนักเรียนเตรียม บางคนเตรียมไว้แล้วนะลูก มีอะไรบ้างเอ่ย มี 1 ไข่ไก่ขนาดเท่ากัน 2 ฟอง 2 แก้วน้ำหรือขวดน้ำพลาสติกนะคะ ขนาดเท่ากัน 2 ใบ 3 เกลือแกง 4 ช้อนนะคะ 4 น้ำเปล่าครึ่งลิตร 5 ช้อนสำหรับคน 1 คันนะลูกนะ เตรียมไว้แล้วเนาะ เมื่อเด็กๆเตรียมไว้แล้วคุณครูมีวิดีโอนะลูกวิดีโอให้ดูนะคะ เกี่ยวกับการทดลองไข่จมไข่ลอย แล้วให้เด็กๆทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมาชวนเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆ เรื่องไข่จมไข่ลอย จะเป็นอย่างไร จะสนุกแค่ไหน เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ได้แก่ ไข่ไก่ ใช้จำนวน2ฟองค่ะ เกลือ เด็กๆสามารถใช้เกลือที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ น้ำเปล่า และแก้วพลาสติกใสจำนวน2ใบค่ะ ถ้าเด็กๆไม่สามารถหาแก้วพลาสติกใสได้ สามารถใช้ขวดน้ำพลาสติกตัดส่วนที่เป็นปากขวดออกได้ค่ะ เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปในแก้วทั้งสองใบ ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไปในแก้วใบที่1นะคะ คุณครูใส่เกลือ3ช้อนค่ะ เสร็จแล้วคนให้เกลือละลายนะคะเด็กๆ ต่อไป คุณครูจะนำไข่ไก่ใส่ลงไปในแก้ว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณครูจะนำไข่ใส่ในแก้วที่เป็นน้ำเปล่าก่อนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไข่จมลงไปที่ก้นแก้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปใส่ไข่ลงไปในแก้วที่เราเติมเกลือลงไปค่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ว้าวเด็กๆ ไข่ลอยขึ้นอยู่ข้างบน เด็กๆเห็นความแตกต่างของแก้วทั้งสองใบไหมคะ จากการทดลองจะเห็นว่าไข่ในแก้วที่มีแค่น้ำเปล่าจมลงไปอยู่ที่ก้นแก้ว เพราะน้ำมีความหนาแน่นน้อยกว่าไข่ จึงทำให้ไข่จมลงไปที่ก้นแก้วค่ะ ส่วนไข่ที่อยู่ในแก้วที่เราเติมเกลือลงไป ลอยขึ้นอยู่ข้างบน เพราะเกลือทำให้น้ำมีความหนาแน่นมากกว่าไข่ จึงทำให้ไข่ลอยอยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ หลังจากดูการทดลองไข่จมไข่ลอยของคุณครูแล้ว ให้เด็กๆทำการทดลองที่บ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ
เป็นไงคะเด็กๆเด็กๆดูวิดีโอเสร็จแล้วเด็กๆทำตามทันไหมลูกทำได้ไหมคะ ทำได้อยู่แล้วเนาะนะคะเด็กๆอย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะลูกบันทึกผลการทดลองแล้วคุณครูจะให้นำเสนอผลงานเป็นรายบุคคลนะคะเด็กๆดูใบงานใบนี้เด็กๆเคยเห็นไหมลูก นะคะ ถ้าใคร ยังไม่ได้เคยไปเอาที่สวนดอกไม้นะลูกนะให้เด็กๆปริ้นนะลูกปริ้นนะคะแล้วบันทึกผลการทดลองนะคะว่าทำไม ไข่ถึงจมทำไมไข่ถึงลอยนะคะเมื่อเด็กๆบันทึกการทดลองเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะลูกถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไปเป็นอัลบั้มในกลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆส่งงานให้ถูกกลุ่มนะคะคุณครูจะรอตรวจนะลูกนะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นชั่วโมงสุดท้ายของเทอมที่1แล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเราเจอกันเทอมที่2นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ